มาแล้วพี่เกลมาแล้วทะแดน
เอา
อันเกลลี่อยากมีอะไรกินไหม
อยากกินไอติม
โอเค อะไรอะ ทรงยังแบดแซดยังบอย สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะแม่เก็บไปรับน้องธันวามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับใครครับธันวา
ให้เจ
พี่เกลเหรอโอเค รับพี่เกลเราจะไปไหนต่อครับ
เซเว่น
ไปเซเว่นเหรอวาจะไปซื้ออะไร
ละอม
โอ้ยลูกอมกินไม่ได้ เอาอะไร เอาอย่างอื่นที่ไม่ใช่ลูกอม
กินฉี่
เอาเยลลี่กับสเลอร์ปี้ใช่ไหม ของโปรดเลยใช่ไหมครับ โอเค ตอนนี้นะคะ เราอยู่บนรถแล้วนะนี่เดี๋ยวก็จะถึงโรงเรียนพี่เกลแล้วนะทุกคน
อาจะ อาขนม
โอเคเอาขนมด้วยเนาะ
แล้วก็ยินนี่แล้วก็ซาลาบี้
โอเค โอเคสามอย่างเลยเหรอ โอเคค่ะทุกคนนี่นะคะ เรากำลังจะไปรับพี่เกลลี่แล้วนะ โรงเรียนพี่เกลลี่ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อยู่ด้านหน้านู้นเนาะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าไปรับแล้ว เดี๋ยวไปดูพี่เกลกันว่าวันนี้พี่เกลไปโรงเรียนแล้ว สนุกไหม ดูธันวาใส่กางเกง
เอ๊ะ
<laughs> เอากางเกงนักเรียนออกไปแล้ว
เอ๊ะ
อ่ะถึงแล้ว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  นี่ทุกคนตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนพี่เกลลี่แล้วนะคะ นี่มีน้องๆเล่นของเล่นกันเต็มเลย พี่เกลลี่มาหรือยังนะ
จิก
ไปดูซิอันนี้เป็นชั้นอนุบาลนะคะ
ตีจิก
ที่กำลังเล่นของเล่นอยู่นะ
โอโมมิ
นู่น นี่ก็ทำอาคารใหม่ด้วยนะคะ ทุกคน นู่นนะคะ พี่เกลลี่กำลังยืนรอทางด้านนู้นนะ ใส่หมวกด้วย วันนี้ใส่ชุดเนตรนารีนะคะ ทุกคน มาแล้วพี่เกลมาแล้วทะแดน
เอา
มาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะพี่เกล
ค่ะ
วันนี้แม่มารับด้วยน้องมารับด้วยวันนี้เราจะไปแวะเซเว่นกัน
เย่
โอเค อุ้ยซื้ออะไรมาลูก
ดีใจเนาะ
อยากกินน้องอยากกินไอติมหมอรสอะไรคะ
ไอติม มะนาว
ไหนขอดูหน่อย อุ้ยเหมือนที่เราไปซื้อกินที่ร้านประจำเลยอะเอาป้อนน้องหน่อยป้อนน้องหน่อย อ่านี่ท่านมาขอกิน โอ้โห อร่อยไหมคะท่านวะเปรี้ยวไหม <laughs>
นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะเกลลี่ก็กลับมาจากโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะเกลลี่ก็ซื้อมาด้วยไอติมนะคะไอติมแต่ตอนนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเรานะคะก็จะไปแวะเซเว่นกันเลย
โอเคไป นี่นะคะทุกคน ตอนนี้ถึงเซเว่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกัน เกลลี่อยากมีอะไรกินไหม
อยากกินไอติม
โอเค
แต่เมื่อกี้กินแล้วเกือบ
ดูคนนี้ดูคนนี้ดูธันวานะคะ กางเกงนักเรียนถอดไปแล้วนะ เพราะว่าวันนี้ไม่เก็บใส่กางเกงขาสั้นมาให้ด้วย ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังมาเลือกขนมได้เคเบ
เจอแคเบ
ตัวป้าหมอลูกธันวาได้อะไรบ้างครับ ตอนนี้ได้อะไรแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อย
จำไม่ได้ไม่รู้ว่าอันละเท่าไหร่อ่ะ
ยาสีฟันกับแปรงฟัน อุ้ย อะไรอะ ทรงยังแบดแซดยังบอย <laughs> เอาไหนครับ หนูจะกินเหรอ เอาโอเคเอาถือ นี่เดี๋ยวขอดูหน่อย นี่ธันวาไปเอามานะคะ แปรงฟัน
แม่ อันนี้
จะเอาไว้ไปโรงเรียน โอเค ไหนใครได้อะไรแล้วบ้างตอนนี้พี่เกลลี่ได้หนึ่งอันสองอันแล้วใช่ไหมคะ โอเคธันวาก็ได้แล้วขนมกับแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ ธันวาเอาอะไรอีกไหมครับ เดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตังค์แล้วนะ
นี่
แค่แดน อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้มันเป็นลูกอมหมากฝรั่งไม่เอาไม่เอา เอาแบบอื่น ไป ไปเลือกอย่างอื่นมาเร็ว ตอนนี้กำลังใจจดใจจ่อฉันจะเอาอะไรดี เอาไหนครับ เอาไหนครับ เร็ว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 
มันไม่มีอันใหม่เลยอ่ะ
ไม่มีอันใหม่เลยเหรอ ก็กินอันเดิมไปก่อน เพราะว่าน้องทันกินอันใหม่ไปหมดแล้วไง ไปไหนอะมาทางนี้เร็ว พี่เกลเขาไปเอาไอติมแล้วนะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเหรอ เอา Slurpee ไหมลูก
แต่แค่นิดเดียวเอง
เอา Slurpee ไหม
โอเค
ไปไปไปนี่ Slurpee ทำไมต้องเคาะคะ เพราะอะไรคะ
เพราะว่าให้มันแบบว่าเต็ม
<laughs> โอเค โอเค
เต็มแล้ว
ไปธันวาจะเอาอะไรนะ ไอติมเหรอ ไปไปเอาไอติมกัน
ปะ
นี่ธันวาได้แล้วไอติม
ไม่ถือ ไม่ถืออันเดียว
โอเคเดี๋ยวแม่ถือขนมให้ แล้วก็เอาไอติมอาถือไอติม ไป
เย็นอ่ะเย็นอ่ะ
<laughs> อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อืมอร่อย
อร่อย
อร่อย อะไรครับ โอ้ เห็นรถอีกแล้ว ไหน อืม ของเล่นเยอะเลย
ดูเยอะๆนะ ถ้าดูเยอะๆอ่ะเกลลี่จะซื้ออันนี้ แม่แต่ว่าอยากเอาไป
อ๋อ ไม่เอาครับไป ไปจ่ายตังค์กัน ไป เรามาซื้อขนมเราไม่ได้ส่งเล่น ไปจ่ายตังค์ เร็ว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  นี่นะคะทุกคน ตอนนี้เราออกมาแล้วนะคะ ซื้อของมาเต็มเลย แต่ว่าไม่ไม่มีเหรียญนะ
จะเอาตังค์ไปหยอดกระปุกออมสิน แต่ก็ต้องเสียสละเงินให้น้องสิบบาท
<laughs> อ่ะไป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  เออสิบบาท เดี๋ยวแม่คืนแม่ยืมก่อน เพราะว่าแม่ไม่มีเหรียญนะ ดูซิว่าจะได้อะไร ธันวาตื่นเต้น โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย มาเร็วมาก ทะเดนได้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ <laughs> หยิบได้ไหม
<laughs> ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรไหนดูสิ
อุ้ย ตัวอะไรอ่ะอุ้ยน่ารัก
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้เนี่ยยังไงห้องร้อน
น่ารักมาก
มันร้อนอ๋อมันกลางแดด
อ๋อมันร้อนเหรอ ก็เลยทำเร็วๆเลยเหรอลูก แม่ก็นึกว่าต้องทานอารมณ์เสีย ไปขึ้นรถกันดีกว่าเนาะ ได้แล้วนี่ก็เป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนที่รับเด็กๆเสร็จแล้วเราก็เข้าเซเว่นระวังรถนะลูก โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายแล้ว